พี่น้อง
มันปวดทรมาน
จั่ว
ใครก็มาตายมันตายมันทรมาน
มือสนมออกครับ
โอ้
โอ้
ย
สงสัยเต็มครับวันนี้เต็มครับ
ทิมขึ้นมาเด้อ โอ้จาง
ตลอดเลยนะแม่แอน
โอ้ย
นอกใต้มีปลาดุกหลายเสียเนาะ เฮ้ยมันคาดว่างฮันนี่นี่ม้วนขึ้นมาเลยดิ
ว่าเอามีค้าน้ำมา
โอ้ยกินแต่แรกคือเวิงเวิงวางๆกินไปกินไปเริ่มกลับมาสภาพเก่าอีกแล้ว นี่ครับมีแต่แผนกแง้นๆครับนี่ แต่ว่ามีผู้นึงครับกำลังได้โปรโมชั่นตัวแรง <laughs> เมียที่มาครับพี่น้อง ดีใจของมุมอยู่ครับเบิ้ง มาคอยมีแวน โอ้ เจ้าว่างเลยฮัน มันสุดใส่ เมื่อแล้วว่าวันนี้ โอ้โห ยกโซ่ได้ไหม ลายอยู่วะ
โอ้ย
ไปครับไปครับพี่น้องครับไปเบิ้งครับ
ย
ยกโซ่ได้ไหม ยกโซ่ได้ไหมโอ้ปลาเสื่อมครับพี่น้อง เอาไปแจ้วไปแจ้ว
เอาลงมา แล้วครับกินกับเมียครับ
อ๋อกินกับเมียครับ
โอ้ยมันดูใจมันเสือได้ไหม เอามีดมานะโอ้
บอยู่อีก
ไม่มี
ที่ได้ปลาดุกหลาย ยกโซ่ได้ไหมโอ้ไปเสื่อมไปเสื่อม นี่ นี่ไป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 ปลาดุก เอาคือ บัวเห็นปะ ยกโซ่ได้ไหม เอ้ยคือแอนยกโซ่เลยลุดเนาะ ปลาคอตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่บ้านผมก็แบบนี้นะครับ หาปูหาปลานะครับพี่น้อง สุดท้ายอ๋อนะครับกินกับเมียบ่ฮัน
กินข้าวครับ
ไม่ยัง โอ้ยถือกล้องกูมัด นี่ครับบักนี้นะครับมันดีใจแห้งครับเมียมันสิมาครับ
ปฏิเสธ ได้เชิญไม่ได้เชิญครับ
ปลาเต้น้ำเนี่ยตัวนึงตาย
แซ่เลยดิ ตอนแรกนี่แหละครับจักยังที่เป็นยังแล้วครับเป็นพลวันหมดแล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วก็เหม็นเหล้าขาวแล้วกันแล้ว
บ่แล้วครับ พี่น้องโอ้ป่าเสื่อมครับ นี่ มารอบนี้ต้องแบ่งมันบ่ แบ่งครับแบ่งครับลงทุนหลายแล้วครับมื้อนี้ เรียวแขนลอยลงมาแล้วฮัน ฟาดทางพี่ฟาดทางพี่ ฟาดทางพี่น่ะ ฮัน มายัง หาแนวมาแก้หาแนวมาแก้
แต่ดูก็ดู
หาแหละลอยมาแหละ ปลาเสื่อม เอาแล้วครับ ผู้เล่นของเราบาดเจ็บแล้วครับผู้เล่นครับ สงแงงเล่นงานแล้วครับพี่น้อง
เชื่อมครับเชื่อมเชื่อม
โอ้ปลาเสื่อมอีกแล้วครับยกไม่ได้ไหมโอ้ย นี่ครับดีใจแห้งครับตื่นเต้นครับเมียที่มาครับ
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
นี่ครับปลาเสื่อม ปลาเข้าท่อบ่ โอ้ปลาเขากั้งเลย ปลาเขากั้งเลยนี่ เฮ้แพ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อมเนี่ย ยกโซ่ได้ไหม เห็นปะข้างท่อได้ไหม เฮ้ยกบอ่ะ โอ้ยยกโซ่ได้โดนก็บ่ นี่ปลาเขากั้งตัวนี้ กูไม่ได้จะวังวะ
ไปที่
ปลาเขากั้ง
เข้ากลางวะ
เออ ไปแล้วพุทธาพุทธาทางหน้าพุทธาพุทธา ปลามันลอยขึ้นเรื่องพุทธเหมือน นี่ครับพี่น้องมันเป็นหนองบัวใหญ่ครับ เป็นหนองน้อยๆครับพี่น้อง ฝั่งนั้นก็สวนยางครับ ฝั่งนี้ก็สวนยางครับ มันเป็นคลองเป็นหนองไหลลงมาครับพี่น้อง โอ้ ปดุกปดุกปดุก ยกโซ่ได้ไหม ยันหัวไว้ ยันหัวไว้ ปากกลางครับพี่น้อง ครับขึ้นอยู่
เอาสีมาเทศนี่
เจ้าของน้องครับ นั่งค่ะ
เจ้าของน้องเพิ่นเป็นชายโสด
สายโสดครับ เพิ่นอยากอายครับ เพิ่นอยากได้เมียทางส้มโจ้ยเพิ่นเหรอครับ ส้มโจ้ย
ใครสู้ติดต่อมาได้เลย
อ๋อเริ่มโปรโมทให้เนาะเอา นี่ครับ ธุรกิจพันล้านมาแล้วครับส่วนยางเรา100 ไร่ครับ
โอ้ย
โสดนะครับนี่ครับ
แม่อ้างเพิ่นก็บ่มีครับ
แม่หางเพิ่นก็อยากได้ครับ ติดต่อมานะครับ
สมพงษ์นี้ติดต่อ
ซื้อเพิ่นซื้อแซมนะครับ นี่นะครับพอเห็นคลิปนี้แล้วเข้ามา เดี๋ยวผมที่ลงเบอร์โทรเพิ่นไว้หน้า จอนะครับ โทรหาเพิ่นได้ครับคุยหาเพิ่นได้ครับส่วนยางเพิ่นประมาณ100 ไร่นะครับเพิ่นโสดครับตอนนี้
บอกไป
ไปครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้หน้าจอ
พี่เดียวเอาเก่งครับ เอาเลง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านนา สูบปลาอยู่ให้อยู่หนองอยู่ท่าอยู่ทุ่ง บรรยากาศยามเย็นยามแรง ซอยกันงัดซอยกันไงครับพี่น้องตักคุยตักไง <laughs> โอ้ยผู้เจ้าของหนองเพิ่งกันนั่งหัวไอ้แกกันครับนี่ครับโสดครับโสดโสดโอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำก่อนครับพี่น้อง โลกมาฮะ ปลาเดี๋ยวไปล้างก่อนครับ ครับปลาเดี๋ยวเอาไปล้างก่อน ไปข้าง โอ้เหยียบสนาม เอา มันไล่ละ
เอาไปเองฮะ ผู้ดีเลยได้อีกแล้วหรอ
บีบเลือดออกมือบ่เข้าเลิก
ว่าเสียบจุดข้าว กูเข้าเลิกเลย
เขาเมียกูเนี่ยจะฆ่าคือกัน ไงครับ โซ่ได้ไหมตัวใหญ่ขนาด ปลาเสื่อมขนาด
ครับ ผมได้ครับผมเดียวประมาณ
<laughs> นี่ครับเอาไปกินกับเมียครับพี่น้อง ปลาเสื่อม
ห้องตัวนั้นเดี๋ยว ห้องไม่มึงเดี๋ยว
ก้อยปลาครับพี่น้องก้อยปลากระเดิด อยู่ท้องอยู่ท่าอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
อันนี้ถามเลยว่า เอาละซื้อเพลงเลยเหรอ
บ่มากินหมอพี่จ่า
อยู่กับมันอยู่
พี่จ้าใส่จ้าใส่ฮะเนาะ
ถาม
โอ้
กินอยู่มันโมเมนต์อันนี้มันมีหลายอัน
โอ้ไม่เป้งมันพอดีเลยย่ำโป๊ะพอดีส้ม มังนาวอ๋อ โอ้ยใส่ มดแดงแล้วใส่มังนาวอยู่
ไปแล้ว บ่ยังเค็ม
เออเอาพูดใส่น้ำแซ่
มา โอเค
พี่น้อง
มันปวดทรมาน
จวด
ใครก็มาตายเลยมันตายมันทรมานปวดทรมาน ยอดเลย ใครเมาค้างเลยโคตรทรมาน
กันครับ
มันมีผ้ามันเท้าแบบนั้น
โอ้มันกินได้สันเมียพี่มาเด้
น้องได้ผู้นั้นว่าผู้นั้นเกลือคู่มือ
บ่แม่นคนละน้องพุ่นน่ะหน้าแล้วพุ่นน่ะสวนปาล์มพุ่นน่ะ
ก็ต้องเข้มทางกันเลย มันมีป่าในมันมีป่านิ่น
นานาชาติ
โอ้ย
คนละหนอง
พุ่นน่ะสวนปาล์มเราเหรอพุ่นไปหรอ
ป่าสิเห็นหน้า
สวนปาล์มตุ๊กๆพุ่นน่ะ
หน้าจันพูดพุ่นน่ะ
แต่นาแต่ยาพุ่นน่ะ
โอ้เราว่าน้องพุทธ
เออ
เราไปเกลืออยู่พุทธ
เออเจ้ารถโจ๊กลง
ผมว่ามาเลยแม่ เอา
โจ๊กลงมา
เอา
เต้กับเต้เขาเป็นลูกเมียอยู่แล้วค่อยพี่อยู่ขยับเข้าแต่ห้องพระนะ
หลาย
นี่คืออะไร เดี๋ยวเข้าแต่ห้องพระนะมัน